ครับก็ สวัสดีครับนะครับ เมื่อเอวหายเจ็บนะครับ เราก็มาสู้งานกันต่อครับ นะครับ เกี่ยวข้าวล้มกันต่อครับ จะได้เสร็จไปนะครับ <laughs> สู้ๆครับเหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะแล้วครับ เหลือนิดเดียวนะครับ ต้องสู้กันต่อไปครับ กับข้าวล้มนะครับ เมื่อเอวหายเจ็บเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ การต่อสู้ของมันครับ เพราะว่า ถึงจะรถจะมารถก็ลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับพอ เราก็ต้อง มาจัดการนะครับ หลังจาก เอวเข้าสู่สภาพปกติก็ ต้องทำงานต่อครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ พวกที่ล้มนะครับ พวกที่ยังไม่ล้มก็ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ ขอสู้กับ การล้มเขาก่อนนะครับ ตามสภาพครับ ก็คิดว่าจะพยายามสู้ให้เสร็จนะครับวันนี้ ครับ เป็นไงก็ ค่อยว่ากันครับ เกี่ยวข้าวล้มมันก็ เกี่ยวยากนิดหน่อยนะครับไม่ใช่เกี่ยวง่ายๆนะครับ ก็ต้อง ไม่ใช่เกี่ยวทีละกอสองกอนะครับ บางอันก็ต้องเกี่ยวทีละต้นสองต้นนะครับ <laughs> การเกี่ยวข้าวล้มนะครับ ต้องเลือก ต้องดูนะครับ เอาถึงว่าครับ ยืนงงในป่าข้าวนอนครับ <laughs> พอข้าวมันนอนก็ต้องยืนงงกับมันหน่อยมันนอนทำไมนะครับสงสัยนะครับ สงสัยยังไม่พอนะครับต้องมาดูว่าล้มไปทางไหนครับ ต้องดูว่า ต้นไหนจะเกี่ยวก่อนนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ชีวิต การต่อสู้นะครับ กับข้าวล้มนะครับ นี่ครับ ต้องเกี่ยวทีละอันอย่างนี้นะครับ ทีละเยอะมันไม่ได้นะครับ บางอันก็ต้องเอามือไป ปัดออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เกี่ยวนะครับ ถ้าไม่งั้น ก็ จะไม่ได้นะครับ ไปไม่ถูกไปไม่เป็นนะครับ กับการเกี่ยวข้าวนะครับ ว่าไปครับ ตามสภาพนะครับ การเกี่ยวข้าวนะครับ เหยียบหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาเงยขึ้นมานะครับ บางต้นมันก็เงยขึ้นมาให้เราเกี่ยวได้นะครับ บางต้นก็ ไม่อนุญาตนะครับ เราก็ต้อง ตัดเอานะครับ เฉพาะที่เกี่ยวได้นะครับ หันซ้ายแล้วก็หันขวานะครับ การเกี่ยวข้าวล้มนะครับ จะไปทางเดียวก็ไม่ได้นะครับ ต้อง หันมาฝั่งนี้หันมาฝั่งนั้นนะครับ จะไปได้นะครับ ถ้าไม่งั้นไปไม่ได้นะครับ <laughs> การเกี่ยวนะครับ นี่ครับ ความต่อสู้ของชาวนานะครับ ครับ แบบนี้ เขาจะเรียกว่า1ฟ่อนนะครับ จะใช้4กรัม5กรัมก็ว่าไปครับ จะเรียกว่ากี่ฟ่อนกี่ฟ่อนนะครับ แต่บ้านผมเรียกว่า1ฟ่อนหรือ1มัดนะครับพอมัดเสร็จก็กลายเป็น1มัดครับ นะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก น่าจะ2มัดอยู่ครับ ไปครับ สงสารโทรศัพท์ครับตั้งไว้นานนะครับ <laughs> แดดร้อนครับ เที่ยงบ่ายโมงแล้วครับเที่ยงแล้วครับไปครับ หมดแล้วครับ ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 5ฟ่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัด ฟางที่ใช้มัดกันนะครับ เราจะตัดต่ำกว่านะครับ นี้นะครับ นะครับ เราตัดไปใช้เพื่อทำเป็น ฟางมัดข้าวนะครับ นะครับ เราจะเกี่ยวต่ำหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ความยาว ของมันนะครับ อาจจะมีเกินบ้างก็ค่อยว่ากันนะครับ ถ้ามีส่วนเกินนะครับ การเกี่ยว โอเคครับนะครับ ความยาวของมันนะครับ การทำ ตอกมัดนะครับ เราก็ใส่ก็มัดละ3เส้นนะครับ3เส้นอย่างนี้นะครับ ทางไปนะครับ ถ้าเล็กหน่อยเราก็ใส่4เส้นนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะดูเหมือนใหญ่นะครับแต่ว่าพอเวลาตากแดดเหี่ยวเข้าไป ก็จะเหลือแค่ นิดเดียวนะครับ เราก็ต้อง โอ้ เกี่ยวก็ไม่อยู่คอนะครับ นะครับ เราก็ต้องเลือกเอาว่า จะเอายังไงนะครับ ในแต่ละ เส้นนะครับ เราตัดมานะครับ3เส้น4เส้นก็ใส่กันไปครับ ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เกี่ยวข้าวใช้ฟางมัดนะครับ ก็ต้องมา พอเกี่ยว ได้ในระดับหนึ่ง ขี้เกียจเดินไกลก็ต้อง ตัดที่มัดนะครับ หรือไม่งั้นก็ พอได้ ฟอนหนึ่งนะครับ บ้านผมเรียกฟอนนะครับ ได้ฟอนหนึ่งก็จะ ทำการตัดที่มัดใส่นะครับ แต่นี่มันไม่ไกลนะครับ อยู่ในระยะที่ ไม่ไกลมากใส่ไปนะครับ เป็นเชือกฟางมัดครับ ที่ล้มเสร็จแล้วครับ ที่ล้มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่ยืนครับ ที่ยังยืนอยู่นะครับ ก็จะเกี่ยวง่ายกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ว่า มีเรื่องยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คุณสุนัขเข้าไป ผ่าให้มันล้มเป็นคลองอยู่นะครับ ก็ค่อยว่ากันครับ ไปครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณสัก60กว่ามัด 70 มัดนะครับ งานนี้นะครับ มีงานไม่ใหญ่ครับ งานเล็กๆแต่ว่าความลำบากนะครับ นี้ข้าวยืนก็ เสร็จแล้วครับ ประมาณ20กว่า ฟ่อนนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ ยาวไปครับ20ฟ่อน ตรงนู้นก็ประมาณ5ถึง6นี่แหละครับ7นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้มามัด พร้อมกันหมดนะครับ อีก3วันนะครับ มามัด เก็บนะครับ อันที่เกี่ยวก่อนก็ไว้เก็บทีเดียวกันครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้เหนื่อยแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ที่เกี่ยวก่อนนะครับ ก็จะมี คุณ สุนัขวิ่งผ่านอยู่บ้างนะครับ ทำให้ ฟางที่มัดหายไปนะครับ โอ้ยจะยังไงดีเนี่ยครับดูครับ ขี้ใส่อีกต่างหากนะครับ นอนแล้วก็ขี้ใส่นะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงๆเลยครับคุณสุนัขเนี่ย ครับ โอ้โห ทิ้งลายมือลายขี้ไว้อีกนะครับ สงสัยต้องเอาไปตรวจ DNA ว่าเป็นสุนัขตัวไหน <laughs> นะครับว่าไปครับ ธรรมชาติครับว่าสุนัขก็ธรรมชาติเหมือนกันครับ ที่โล่งอื่นๆเขาก็ไม่ไปแล้วครับ ก็ชอบมีกลิ่นข้าวนิดหน่อยนะครับ <laughs> ว่าไปครับนะครับ คงจะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง โอ้ยแดดส่องพอดีด้วยหันมาหันมาไหมเอ้ยเอาตรงนี้เอาที่ นะครับ กับการเข้ามาชมก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับครับบ๊ายบายเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับวันนี้ สุดยอด